โอเค สวัสดี My Way Journey ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหลังจากห่างหายกันไปนานพอสมควรเนาะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคอลัมน์ใหม่ของ My Way Journey นะครับ ในชื่อ Motor Mouse คอลัมน์ Motor Mouse ก็จะเป็นการรวบรวมข่าวสารของแวดวง2ล้อนะครับที่เกิดขึ้นในบ้านเราหรือทั่วโลกก็ตามนะครับ เท่าที่ผมจะสามารถรวบรวมข้อมูลมานำเสนอได้นะครับ ก็วันนี้ Motor Mouse นะครับก็ได้เห็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับเจ้า Yamaha Xmax 300 และ Xmax 300 TechMax ที่ทางฝั่งยุโรปมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงประมาณ1ทุ่มบ้านเราที่ผ่านมานะครับ ก็ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะ ต้องบอกว่า สิ้นสุดการรอคอยสำหรับสาวกสาย X บ้านเราและทั่วโลกนะครับ ที่ต้อง อยู่กับเจ้าโฉมเก่า มานานถึง 5 ปีสำหรับเจ้า Xmax 300 ในบ้านเราเนี่ยในโฉมปัจจุบันที่ยังคงขายกันอยู่ณปัจจุบันเนี่ยมีการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2017 นะครับในงาน Big Motor Sale ซึ่งณตอนนั้นถือว่าเป็นที่ฮือฮา มากพอสมควรสำหรับเจ้า Xmax 300 ด้วยรูปทรงที่ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวนะครับแล้วก็กำลังเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างที่จะตอบสนองได้ดีนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมของกลุ่มวัยรุ่นบ้านเราพอสมควรเลยนะครับมีการเอามาตกแต่งกันได้อย่างมากหน้าหลายตาแล้วก็สวยกันหมดนะครับ แน่นอน 5 ปีผ่านไปวันนี้ Yamaha เปิดตัวโฉมใหม่เป็น All New Redesign สำหรับเจ้า Xmax 300 โดยการเปิดตัวในวันนี้นะครับที่ทางฝั่งยุโรปมีการเปิดตัวทั้งหมด 3 รุ่นหลักๆ ก็คือ Xmax 125 Xmax 300 และ Xmax 300 TechMax นะครับ วันนี้ Motor Mouse จะมาพูดถึงเจ้า Xmax 300 TechMax และ Xmax 300 กันนะครับเมื่อมีการเปิดตัวรุ่นใหม่สำหรับปี 2023 ที่ถึงนี้นะครับต้องมีคำถามมากมายที่เกิดขึ้นว่าหน้าตามันจะเปลี่ยนไปไหมเครื่องยนต์จะเป็น 400 cc หรือไม่ แต่แน่นอนว่าวันนี้ยืนยันได้แน่นอนว่าเครื่องยนต์ 400 cc นั้นถูกถอดออกจากหน้าเว็บไซต์ของทาง Yamaha เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเท่ากับว่าปี 2023 ที่ถึงนี้ Xmax ยังคงใช้เครื่องยนต์ขนาด 300 cc หรือถ้าพูดกันตามตรงก็คือเครื่องยนต์ขนาด 292 cc นะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมที่อยู่ใน Xmax ซีรีส์ปัจจุบันที่ขายอยู่นะครับเท่าที่ผมได้ดูสเปคบนหน้าเว็บไซต์ของ Yamaha Rider ของยุโรปเนี่ย ในเรื่องของเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะมีการปรับจูนอะไรที่แตกต่างไหมเมื่อขายจริงนะครับแต่ สิ่งที่แตกต่างก็คือมีการปรับจูนให้ผ่านเงื่อนไขของ Euro 5 นะครับซึ่งเจ้าตัว Xmax 300 และ Xmax 300 TechMax มีความเหมือนกันในเรื่องของการออกแบบภาพรวมเกือบจะทั้งหมดมีจุดที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับในวันนี้ Motor Mouse จะมาพูดถึงจุดนี้กันครับมาพูดถึงตัวแรกกันก่อนสำหรับเจ้า Xmax 300 TechMax นะครับก็มีการเปิดตัว 2 สีด้วยกันสำหรับปี 2023 ที่จะถึงนี้ก็คือสีแรกนะครับสี Dark Patrol นะครับเป็นลักษณะสี ดำด้านนะครับ ตัดด้วยล้ออลลอยสีทองนะครับ อีกสีหนึ่งเป็นสี Tech Black ที่เป็นลักษณะสีดำ glossy แล้วก็ตัดด้วยสีล้ออลลอยสีดำนะครับ การปรับเปลี่ยนของเจ้า Xmax 300 ในปี 2023 เนี่ย ภาพรวมของตัวรถนะครับ ต้องบอกว่าปรับเปลี่ยนไปมากพอสมควรเลยนะครับ แว็บแรกที่ผมได้เห็นคลิปวิดีโอเปิดตัวที่ยุโรปเนี่ย ต้องบอกว่าการ redesign ในครั้งนี้ค่อนข้างทำออกมาได้ตอบโจทย์สำหรับผมนะ มันสวยขึ้นมากๆนะครับ ในเรื่องของไฟหน้าไฟท้าย รวมถึงเรื่องของออปชันเรื่องของจอก็ตามนะครับ วันนี้ Motor Mouse เราจะมาพูดถึงกันในประเด็นนี้นะครับ ความเหมือนกันระหว่างเจ้า Xmax 300 และ Xmax 300 Tech Max นะครับ ผมจะพูดถึงความเหมือนกันก่อนนะครับ ความเหมือนกันก็คือเรื่องของไฟหน้าที่มีการออกแบบเป็นตัว X นะครับ มีลักษณะเป็น Full LED มี Daytime Running ด้วยนะครับ เรื่องของไฟเลี้ยวมีการปรับขึ้นไปอยู่บนชิ้นดำที่อยู่ใต้ชิวหน้า ซึ่งเป็นคำถามสำหรับผมมาโดยตลอดว่า ไอชิ้นดำตรงที่อยู่ตรงใต้ชิวเนี่ย มันมีไว้ทำไมนะครับ ทั้งที่มันสำหรับผมนะ มันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนในบ้านเราก็เอาไปใส่กระจกมองข้างกัน ซึ่งผมมองว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ค่อนข้างตอบโจทย์นะ แต่ว่าสำหรับปี 2023 นี้นะครับ มีการปรับเปลี่ยนเอามาใช้ประโยชน์แล้ว แล้วผมมองว่าเมื่อเอาไฟเลี้ยวขึ้นไปอยู่ตรงนั้นค่อนข้างลงตัวมากพอสมควรเลยนะครับ เมื่อได้เห็นผมมองว่านี่แหละ ประโยชน์ของมันคือตรงนี้แหละนะครับ ไม่รู้ว่าทางผู้ออกแบบ Yamaha เห็นคนไทยแต่งกันหรือเปล่า เขาก็มีบางคนก็ทำแบบนี้กันนะครับสำหรับเจ้า Xmax โฉมปัจจุบัน ไปดูกันที่ไฟท้ายครับ ไฟท้ายก็คงมีการปรับเปลี่ยนเป็น LED เช่นเดิมนะครับ มีการปรับเปลี่ยนตกแต่งหน้าตานิดหน่อย ถ้าเกิดมองจากด้านหลังไปผมมองตรงๆว่าก็จะมีความใกล้เคียงเดิมนิดหน่อยนะ แต่ว่าหากมองด้านข้างนะครับ จะรู้สึกว่ามันดูแหม่งๆแปลกๆไป เพราะว่าด้านข้างมองแล้วมีความใกล้เคียงกับ NMAX ที่ขายอยู่โฉมปัจจุบันพอสมควร ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบกันหรือเปล่านะครับ แต่หากมองจากด้านหน้าตรงเข้าไปเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเจ้า Xmax 300 ทั้ง 2 ตัวนะครับ มีความใกล้เคียงกับรุ่นพี่คือเจ้า T-Max พอสมควรแล้วนะครับ เรื่องของมิติดีไซน์จากเดิมที่ผมมองว่าเจ้า Xmax 300 ที่ขายอยู่ณปัจจุบันเนี่ยจะมีความเทอะทะบั้นท้ายที่ค่อนข้างจะอวบอูมนะครับ ใหญ่โตด้านหน้าก็จะลักษณะหัวหลิมๆโตๆด้านบน แต่พอดูภาพที่มีการเปิดตัวบนหน้าเว็บไซต์ของ Yamaha ยุโรปในปีนี้เนี่ยผมต้องยอมรับเลยนะ มองตรงๆเข้าไปเนี่ยมีความเหมือน T-Max เลยนะครับ ในโฉมย้อนไปสัก 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับ เรียกว่าการปรับดีไซน์รอบนี้เนี่ยผมมองว่ามันสวยขึ้นถ้ามองตรงๆเข้าไปนะครับ ส่วนด้านท้ายก็แล้วแต่นานาจิตตังเนาะแล้วแต่คนชอบนะครับ มาดูไฮไลท์จริงๆสำหรับเจ้า Xmax 300 Tech Max ในปี 2023 นี้เลยก็คือหน้าจอการแสดงผลของตัวรถครับ ซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างสวยเพราะมีการให้มาถึง 2 หน้าจอสำหรับจอด้านบนเป็นจอ LCD ที่จะแสดงผลเรื่องของความเร็วปริมาณเชื้อเพลิง และกิโลในการจับทริปต่างๆ ส่วนจอด้านล่างเป็นจอ TFT Full Color ขนาด 4.2 นิ้ว ซึ่งจอเนี้ยต้องบอกว่าเป็นจอที่รองรับระบบ Smartphone Connect หรือ Y Connect ของ Yamaha นั่นเองนะครับ ซึ่งจอแสดงผลไอ้เจ้า TFT Full Color เนี้ยสามารถที่จะนำมาใช้ในการแสดงผลเป็น Navigator ในการนำทางได้ด้วย ซึ่งผมมองว่านี่คือจุดแข็งและเป็นไฮไลท์จริงๆของเจ้า Xmax 300 TechMax เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าด้วยเครื่องยนต์ขนาดเดิม 292 cc บนคลาส 300 ณ ปัจจุบันเนี่ยเอาไปสู้กับคู่แข่งที่เปิดตัวใน segment 350 เนี่ยค่อนข้างยากถ้าพูดถึงกำลังเครื่องยนต์เดิมๆเนาะแต่เทคโนโลยีที่ Yamaha ใส่มาให้สำหรับเจ้า Xmax 300 ทั้งตัว Standard และตัว TechMax ต้องยอมรับครับว่าว้าวพอสมควรเลยทีเดียว ส่วนความเหมือนเดิมที่ยังคงมีอยู่ในเจ้า Xmax 300 ทั้งตัว Standard และตัว TechMax นั่นก็คือเรื่องของระบบช่วงล่างที่ยังคงใช้ช่วงล่างเดิม ด้านหน้าเป็น Telescopic นะครับ และด้านหลังคงเป็นลักษณะของโช้คที่เหมือนเดิม ผมมองว่ามันคือเหมือนเดิมนะทั้งเท่าที่ดูสเปคเนี่ยทั้งความยาวความสูงนะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิม มีสื่อในหลาย ๆสำนักทั้งในไทยและต่างประเทศมีการพูดถึงเรื่องของชิลไฟฟ้าสำหรับเจ้า Xmax 2023 แต่เท่าที่ผมดูณขนาดนี้นะครับจากหน้าเว็บของ Yamaha ยุโรปเองเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้เท่าไหร่นักนะครับ รวมถึงก็เท่าที่ผมดูรูปก็ไม่ได้เห็นถึงระบบรางไฟฟ้าที่จะเป็นกลไกในการเคลื่อนที่ของชิลยังคงเป็นลักษณะการขันน็อตเข้าไปกับชุดสีอยู่ ซึ่งก็ต้องมาดูว่าตัวจริงเมื่อเปิดขายอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยในบ้านเราเองก็ตามนะครับหรือในยุโรปเนี่ยระบบชิลไฟฟ้าที่มีการพูดถึงกันอย่างหนาหูมากเลยเนี่ยจะเป็นอย่างไรจะเป็นชิลไฟฟ้าจริงๆไหมหรือจะเป็นชิลลักษณะเดิม ไปต่อกันที่กลางรถสำหรับเจ้า Xmax 300 ทั้ง 2 ตัวนะครับเรื่องของเบาะเนี่ยต้องบอกว่าในภาพที่เปิดตัวทางฝั่งยุโรปเนี่ยเป็นลักษณะเบาะที่เป็น step และมีหมอนรองนั่งสำหรับผู้ขับขี่นะครับต้องมาดูว่าเมื่อ Yamaha นำเข้ามาขายในบ้านเราแล้วเนี่ยตัวเบาะยังจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าที่ผ่านมาใน 2-3 รุ่นที่ผ่านมาที่เปิดขายทางฝั่งยุโรปก็จะเป็นเบาะลักษณะใกล้ๆเคียงแบบนี้ แต่ว่าเมื่อมาขายบ้านเรากลับเป็นเบาะแบบปกตินะครับเพราะว่าไอ้เบาะแบบนี้นะครับ Yamaha ตอนเอาเข้ามาขายในบ้านเราเนี่ยเอามาใส่กับตัวเจ้า SP ก็ต้องดูว่า 2023ครับ Xmax 300 ทั้ง 2 รุ่นจะเข้ามาเป็นเบาะแบบไหนกันนะครับ ไปต่อกันที่เจ้า Xmax 300 Standard ครับสำหรับเจ้า Xmax 300 Standard ในปี 2023 ที่จะถึงนี้มีการเปิดตัวทั้งหมด 2 สีนะครับ ก็คือสี Icon Blue ที่ตัวรถเป็นลักษณะของสีน้ำเงินอ่อนเป็นด้านนะครับ เป็นสีน้ำเงินอ่อนด้านนะครับ ตัดกับชุดสีสีดำแล้วก็ล้อที่เป็นล้ออลลอยให้เป็นสีน้ำเงินมาค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ และอีกสีที่มีการเปิดตัวคู่กับ Icon Blue ก็คือ Sonic Grey นะครับลักษณะของสีที่เป็นสีเทาด้านนะครับ ตัดกับ ล้ออลลอยที่เป็นสีดำนะครับสำหรับสีของเจ้า Xmax 300 ก็จะมี 2 สีนี้นะครับ จุดที่แตกต่างอย่างเป็นประเด็นสำหรับเจ้า Xmax 300 กับ Xmax 300 TechMax นั่นก็คือหน้าจอแสดงผลที่เจ้า Xmax 300 เนี่ยให้เป็นลักษณะหน้าจอแบบจอเดียวนะครับ เป็นจอ LCD ขนาด 4.3 นิ้วนะครับ ยังคงรองรับระบบ Smartphone Connect อยู่แต่ไม่สามารถนำมาใช้ในการนำทางได้นะครับ และนี่ก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั้งหมดสำหรับสาวก 1000X สำหรับเจ้า Xmax 300 และ Xmax 300 TechMax ที่จะมีการเปิดตัวขายอย่างเป็นทางการในทางฝั่งยุโรปเร็วๆนี้ ส่วนบ้านเรานะครับก็ต้องรอดูว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ ส่วนตัวผมคิดว่าในช่วงงาน Motor Expo ที่ถึงนี้ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนเนี่ยไม่น่าจะทันนะครับ อาจจะต้องมีการเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้าก็คือ Motor Show หรือเปล่าสำหรับส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงนั้นนะครับ ส่วนเรื่องของราคาก็ต้องมาดูว่ามีการเปิดตัวแล้วราคาจะยังคงขายในราคาเท่าเดิม หรือจะแพงกว่าเดิม อันนี้บอกไม่ได้ก็ต้องอยู่ที่ Yamaha ประเทศไทยละกันนะครับ และแน่นอนว่าต้องรอติดตามกันนะครับว่า Yamaha ประเทศไทยจะมีการนำเจ้า Xmax 300 2023 เข้ามาขายอย่างเป็นทางการในบ้านเราเมื่อไหร่ หากมอเตอร์เมาส์มีโอกาสได้ไปงานเปิดตัว หรือได้ไปเก็บภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นณวันเปิดตัวสดๆ จะนำรวบรวมมาทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ หากชอบคอนเทนต์ลักษณะนี้ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe My Way Journey ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในข่าวสารหน้าคอลัมน์หน้าของ Motor Mouse จะเป็นอะไร ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ